พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า การงานอาชีพ
มาดูประโยชน์ของการทำงานบ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัวกันนะครับ นักเรียนครับ การทำงานบ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัว มีประโยชน์ทั้งต่อบ้านที่เราอยู่อาศัย และสมาชิกในครอบครัวดังนี้นะครับ หนึ่ง เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สอง บ้านสะอาดเรียบร้อย น่าอยู่อาศัย สาม ฝึกการทำงานอย่างเป็นกระบวนการตามลำดับขั้นตอนนะครับ สี่ สมาชิกในครอบครัวมีเวลาทำกิจกรรมร่วมกัน จึงรักใคร่สามัคคีกันและมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ห้า สร้างนิสัยที่ดีหลายอย่าง เช่น ความรับผิดชอบ ความมีระเบียบวินัยในการดำเนินชีวิต ความประณีตรอบคอบ การรักการทำงาน กล้าคิด กล้าตัดสินใจ ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น